สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
นี่คือพี่โอนะครับ เป็นบรรณาธิการบ้านและสวนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงมุมใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานบ้านและสวนนะครับ Shopping Week นั่นเอง ซึ่งเป็นงานใหม่มากๆของพวกเราชาวบ้านและสวนด้วย แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมว่างานนี้เนี่ยเราจะมีการคัดสรรสินค้าที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากมายให้คุณผู้ชมได้มาช็อปกัน ปกติแล้วต้องบอกว่างานแฟร์เนี่ยจะมี 3 ครั้งต่อปีใช่ไหมครับ แต่ปีนี้พิเศษ 4 ครั้งต่อปีไปเลย ที่มาที่ไปของงานครั้งนี้เนี่ย Shopping Week เป็นยังไงครับพี่โอ
เราเข้าใจคนรักบ้านนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะจัดบ้านแต่งสวนกันบ่อยๆเปลี่ยนบรรยากาศบ่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
เลยคิดว่างานต้นปี ซึ่งจัดในช่วงมีนาคมกับกลางปีเนี่ยจัดช่วงสิงหาคมเนี่ยห่างกันเกินไปนะครับ ก็เลยคิดว่าควรมีงานช้อปปิ้งสนุกๆเนี่ยในช่วง quarter 2เนี่ยให้คนรักบ้านได้มาช้อปปิ้งกันครับ ก็เลยเกิดงานนี้ขึ้นมาเป็นบ้านและสวน Shopping Week นะครับ
ในปีนี้มาในธีมที่ชื่อว่าคนจัดสิ่งของนะครับ เราจะเจอกับไอเดียอะไรกันบ้างครับพี่โอในงานนี้
ชอบก็จัดไม่ชอบยิ่งต้องจัด
โอ้โห
ยังไงก็ต้องจัด คือถ้าเกิดว่าอยากให้บ้านน่าอยู่เนี่ยก็ต้องจัดของ organize ของใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าบ้านรก
ค่ะ
ก็ยิ่งต้องจัดใหญ่เลย ก็คือต้องจัดอย่างมีหลักการ
แล้วอย่างบริเวณนี้เราจะเจอกี่ไอเดียในการแต่งมุมต่างๆคะพี่โอ
อันนี้จะมีอยู่ประมาณ 8 ไอเดียครับ 8 มุมซึ่งเป็นมุมที่เคยรกเขามีการออกแบบให้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ
อืม อืม
งานนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของแบบว่าป้ายสีต่างๆด้วยใช่ไหมคะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะพี่โอ
มันมีสโลแกนว่าช็อปจัดหนัก
ค่ะ
ลดจัดเต็มไอเดียจัดจ้านนะครับ
ค่ะ
ช็อปจัดหนักก็คือเรามีป้ายเขียว
ค่ะ
นะครับที่ช่วยในการเลือกช็อปเป็น Editor Choice นะครับใครเห็นปุ๊บสามารถเลือกช็อปได้เลยลดจัดหนักก็คือเรามีป้ายแดงนะครับจะกระจายอยู่ตามทั่วงานเลยเป็น super sale ส่วนไอเดียจัดจ้านคือเป็นป้ายสีเหลืองนะครับจะเจอในโซนนิทรรศการนะครับเป็นไอเดียในการตกแต่งแก้ปัญหาบ้านเพื่อช่วยในการจัดบ้านให้ดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกคนครับเข้ามาในห้องนี้เนี่ยนี่คือโซนจัดห้องใหม่ให้วัยเก่านะครับ เราเข้ามาก็จะจำลองบรรยากาศเหมือนกับห้องของอาม่าที่อยู่ในตึกแถวอาม่าจะอยู่ชั้นล่างใช่ไหมครับ เข้ามาก็จะเจอแบบของอาม่าเยอะแยะไปหมดเลย เวลาเราเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าทุกอย่างมันจะดูรกไปหมด แต่มันมีไอเดียในการจัดได้ครับทุกคน มีไอเดียสีเหลืองคือชั้นวางของที่มีล้อเลื่อนแบบนี้ อาม่าสามารถหยิบของแล้วก็จัดเอาไว้เองได้ครับ เมื่ออยู่ที่เตียงที่อาม่านั่งใช่ไหมครับ ก็สามารถหยิบจับใช้ได้แบบสะดวกสบาย และนี่คือโซนห้องเช่าเท่ากับบ้านครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องเล็กๆ แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ ก็สามารถมีพื้นที่ที่แต่ละโซนเนี่ยแบ่งฟังก์ชันการใช้งานอย่างชัดเจนครับ เน้นหลักๆเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว พยายามให้ชิดผนังเข้าไว้เพื่อให้เหลือพื้นที่ตรงกลางนะครับ ก็สามารถทำให้ห้องเช่าของเราดูเป็นเหมือนบ้านที่ใช้ได้ทุกมุมเลยแหละครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาในโซนที่เรียกว่า Secret Garden นะครับ อันนี้อยากให้คุณผู้ชมที่โดยเฉพาะคนเมืองนะ หรือว่าใครก็ได้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีขนาดจำกัดเนาะ เราสามารถมีสวนได้ครับคุณผู้ชมครับ จะเห็นได้เลยว่าพื้นที่ที่ไม่มีดินเนี่ย แล้วก็สามารถที่ทำเป็นสวนที่น่าสนใจแบบนี้ได้นะครับ ด้วยการเลือกใช้กระถางนี่แหละคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นทรงกลม ทรงเหลี่ยม หรือแม้กระทั่งทำเป็นก้อนหินใหญ่ๆเนี่ย สามารถนั่งได้ด้วย เจาะช่องปลูกต้นไม้ได้ด้วยเนี่ย ก็สามารถแก้ปัญหาในการที่เรามีพื้นที่เนี่ยที่ไม่มีดินแล้วก็ดูไม่ได้เหมาะกับการทำสวนด้วย คุณผู้ชมสามารถที่จะมาดูไอเดียที่นี่ได้และนำไปปรับใช้ที่บ้านของคุณผู้ชมเองได้เลยนะครับ สังเกตได้ว่าที่นี่เนี่ยจะมีป้ายเหลืองต่างๆ นี่คือป้ายไอเดียครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถนำไอเดียตรงนี้เนี่ยไปปรับใช้ในมุมต่างๆ ของที่บ้านคุณผู้ชมได้เลยครับ นี่มาถึงตรงนี้ครับ ข้างบ้าน 2 เมตรทำอะไรได้บ้าง นี่คือระยะระหว่างตัวบ้านถึงรั้วหรือว่าระยะ setback นั่นเองนะครับ ซึ่งบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะปล่อยพื้นที่ตรงนี้โล่งว่าง ไม่ได้ทำอะไร ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่า จริง ๆ แล้วพื้นที่ตรงนี้ทำอะไรได้หลายอย่างที่เกิดประโยชน์ได้มากมายเลยคุณผู้ชม
ตอนที่แอนอยู่ตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าครัวไทยของแท้โชว์ได้โชว์ดีค่ะ โดยปัญหาหลักๆนะคะ ที่เราควรจะต้องคำนึงเลยถึงการจัดครัวไทยเนี่ยก็คือเรื่องของอากาศที่มันจะต้องถ่ายเทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นไอเดียหนึ่งเลยก็คือจะต้องมีในเรื่องของหน้าต่าง หรือว่าด้านบนเนี่ยเราอาจจะทำให้อากาศมันถ่ายเทแบบนี้นะคะ เวลาที่เราทำครัวไทยเนี่ยมันจะต้องมีการแบบตำน้ำพริกตำกระเทียมต่างๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบไม่สะดวกใช่ไหมต้องไปตำที่พื้นหรืออะไรบ้าง อันนี้เนี่ยเป็นอีกไอเดียหนึ่งคือการที่เราเอาโต๊ะมาวางไว้ข้างๆเลย แล้วเราก็สามารถนั่งตำหรือว่าเวลาที่เราทำอาหารเสร็จแล้ว ของมันไม่พอวางไม่พอเราก็มาวางตรงนี้ได้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะแอนอยู่อีกหนึ่งโซนค่ะที่มีชื่อว่าโซนซักล้างหอมแห้งแสงถึงนะคะ จริงๆแล้วปัญหาของคนในเมืองส่วนใหญ่เนี่ยก็คือว่าการที่มีพื้นที่น้อยใช่ไหมคะเราน้อยมากเลยที่เราเนี่ยจะสามารถทำโซนซักล้างแบบนี้ได้ วันนี้แอนเลยจะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งไอเดียค่ะสำหรับคนที่มีบ้านพื้นที่น้อยๆนะคะ ไอเดียของเขาเลยก็คือเป็นราวตากผ้าแบบชักรอกขึ้นลง แล้วก็ราวแบบยืดหดได้ ใช้พื้นที่แคบได้อย่างคุ้มค่าค่ะ เวลาที่เราจะไม่ต้องการใช้งาน เราสามารถใช้ชักรอกเนี่ยหมุนขึ้นไปได้ แล้วตัวราวอันเนี้ยมันก็จะอยู่ชิดด้านบนไม่ลงมาเกะกะ อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือทางด้านบนตรงนี้ วันไหนที่แบบว่าแสงที่มันค่อนข้างที่จะโปร่งเนี่ยเราก็สามารถเปิดด้านบนได้เพื่อให้แสงเนี่ยมันลงมาถึง อันนี้เนี่ยก็สามารถประหยัดลงไปได้
และตอนนี้ค่ะอยู่ที่โซนห้องรับจบครัวรับแขกนะคะ ซึ่งความน่าสนใจของห้องนี้เนี่ยคือเขาจัดขึ้นมาเพื่อจะเป็นที่ที่เอาไว้รองรับเวลาเรามีแขกมาบ้าน หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าห้องรับแขกเนี่ยมันเคยเป็นที่รับแขกมาก่อน แต่ว่าจริง ๆ แล้วชีวิตไลฟ์สไตล์คนปัจจุบันเขารู้สึกว่าโต๊ะใหญ่ ๆ นั่งสบาย ๆ เวลามีเพื่อนมานั่งคุยกันมองหน้ากันมันสนุกมากกว่าค่ะ เขาก็เลยเป็นธีมของโซนนี้นั่นเอง นี่อันนี้ก็คือเป็น part ครัวที่เรามองออกไปก็จะเห็นอ้าวเพื่อนๆนั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้น และตรงนี้ก็คือเราจัดเตรียมของให้เพื่อนๆได้เลย แล้วก็นี่อย่างนี้นะคะเป็นสินค้าที่เฮ้ยเป็นป้ายแดงแบบว่าเขาลดราคา เนี่ยแหละที่มาที่ไปของคำว่าห้องรับจบครัวรับแขกค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งโซนนะคะ ที่ไข่ว่าน่าสนใจมาก ๆ กับ Home Office ชีวิตสมดุลค่ะ ไลฟ์สไตล์คนปัจจุบันเนี่ยเขาทำงานกันอยู่บ้านแบบ work from home กลายเป็นแบบวิถีชีวิตของคนยุคปัจจุบันไปแล้ว และไข่แค่รู้สึกว่า การที่เรามีบ้านที่เอาไว้ทำงานและบ้านที่เอาไว้พักผ่อนได้เนี่ยมันทำให้ชีวิตคนเราอะสมดุลขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ
งานบ้านและสวนนะครับ Shopping Week เนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานที่ไอเดียเยอะมาก ของช้อปปิ้งก็เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แต่ที่สำคัญก็คือนี่เลยครับ
ค่ะ
บ้านและสวนทีวีนะฮะเรามีบูธของเราเองแล้ว
ใช่ครับผม
เราไม่เคยมีบูธเลย ซึ่งตอนนี้เขามีหมุนวงล้อกันด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
เชื่อว่าที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งงานที่เดินสนุกแน่นอนค่ะมีไอเดียการตกแต่งบ้านตกแต่งสวน
ครับ
รวมถึงมีของให้ช้อปปิ้งมีอาหารให้คุณได้เลือกกินแบบจุใจแน่นอน
ใช่เลย
เพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่าใครที่มาเดินงานนี้เนี่ยมีความสุขกลับบ้านแน่นอนค่ะ
วันสุดท้ายก็จริงนะครับ แต่ว่าเรายังเหลือเวลาถึง3 ทุ่มนะครับทุกคนแล้วผมอยากจะกระซิบแบบดัง
ใช่
ๆ เลยนะ
อ่ะ
ยังไง
ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพอเวลาใกล้เลิกกันเขาจะลดราคาแบบพิเศษสด
ยังไง
เขาไม่เอาของกลับแล้วไง
ๆ
ใช่เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดต้องรีบมาแล้วนะครับ
คุณผู้ชมรีบมากันนะครับ กับบ้านและสวน Shopping Week นะครับ จัดที่ฮอลล์ไหนยังไงย้ำอีกทีได้ไหมจ๊ะ
ฮอ8ถึง10ค่ะอยู่ตรงข้ามของ Challenger Hall นะคะที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ
ครับผม